สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาชมการขุดสระนะครับผมเป็นของพี่สาวนะครับ ก็ขุดสระราคา หมื่นห้าพัน นะครับผมว่ามาดูว่าโอเคหรือเปล่าครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ นะครับผม ก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผมก็เป็นสวนมันข้างๆนะครับผมก็กำลังถอนมันอยู่ พอดีพี่สาวต้องการขุดสระใช้ในการเกษตรนะครับผมเพราะว่าช่วงทำนาไม่มีน้ำตรงนี้นะครับผม ก็เลยเพื่อได้น้ำใช้ในการทำนาฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนมันนะครับผมข้างบน นี่นะครับผม ก็มาชมว่า ราคา หมื่นห้าพัน ถือว่าโอเคหรือเปล่าครับผม นี่นะครับ ขุดสระนะครับ ความลึกอยู่ที่สี่เมตร ตรงนี้สี่เมตรฝั่งนู้นห้าเมตรนะครับผม นี่นะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะครับผม ขุดสระพอดีฝนตกด้วยนะครับผม ก็เลยปรับพื้นที่ไม่ได้ดีนะครับผมข้างบนเดี๋ยวค่อยเคลียร์เอาเองนะครับ นี่คือการขุดสระ หมื่นห้าพัน นะครับผม ราคาผมว่าโอเคนะครับผมเอาไว้สูบ เวลามีน้ำก็สูบไปนู่นนะครับผม อนาคตก็จะมีการเจาะบาดาลนะครับเพื่อเอามาเติมในสระด้วยเพราะว่าน้ำสระ บางทีไม่เพียงพอนะครับ นี่นะครับผมการวางโครงการในการทำเกษตรนะครับก็จะมีกระท่อมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจะรื้อกระท่อมนี้ออกก็จะสร้างใหม่นะฮะ นี่นะครับผม วันนี้ก็พามาชม การขุดสระนะครับ ก็แมคโครเพิ่งออกไปนะครับผมฝนตกมากนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกด้วยนะครับผม ความยาวก็อยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับผม ความกว้างก็ อยู่ที่ หกเมตรนะครับผม ความกว้างนะครับผม ยาวอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับผมความลึกฝั่งโน้นก็อยู่ที่ห้าเมตรนะครับผมฝั่งนี้สี่นะครับฝั่งโน้นจะลึกหน่อยนะครับผม ก็จะมีการเติมน้ำแล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเวลาฝนตกก็น้ำก็จะไหล ไหลเข้าสระเลยนะ นี่นะครับผม ก็จะมีการเอาน้ำมาใช้ในการเกษตรทำนาฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่าฝั่งนี้ที่จะสูงนะครับผมไม่มีน้ำทำนา นะครับ สวนก็เป็นสวนมันนะครับผมฝั่งนี้ ต้นมันสวยๆมากครับผม นะครับผม สวนข้างๆก็จะเป็นสวนยางบ้านหลังน้อยก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมก็ใกล้ๆบ้านหลังน้อยนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีโครงการการสร้างกระท่อมใหม่นะครับเดี๋ยวรอรื้อกระท่อมตัวนี้ออกก่อน เถียงนาน้อยนะครับผม นี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่แพงนะครับผม แค่เขายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เพราะว่า มันติดข้าวนะครับผม ข้าวติดข้าวฝั่งนี้เดี๋ยวโดนข้าวนะครับผมแล้วก็กระท่อมยังไม่ได้รื้อนะครับผมแต่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมราคา หมื่นห้าพัน ไม่แพงนะครับผม ถือว่าโอเคมากครับ เป็นแมคโครตัวใหญ่นะครับที่มาขุด ครับผมบรรยากาศที่ สวนมันข้างๆนะครับผมบริเวณก็สวนยาง นี่นะครับผมก็มันก็กำลังเริ่มถอนกันนะครับ เพราะไว้นานไม่ได้ครับผมพื้นที่ตรงนี้ เป็นแต่ก่อนสมัยก่อนเป็นเป็นนานะครับผมแต่ก็ไม่มีน้ำเลยชนชนคะนาออกแล้วก็ปลูกมันกันแต่ก็ต้องถอนเวลานี้นะครับผมเป็นช่วงฤดูฝน ไม่งั้นหัวจะเน่าหมดนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมวันนี้ก็พามาชมสระนะครับผมไข่ตุ๋นก็มาอีกแล้ว ตามตลอด นี่นะครับผม ก็งบประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผมเบ็ดเสร็จเลยนะฮะ อันนี้ก็ยาวอยู่ที่ยี่สิบคูณหกนะครับผมถือว่าใหญ่แล้วก็ลึกอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับผม นี่นะครับผมสระ เตรียมพื้นที่ในการทำเกษตรนะครับผมโครงการอนาคตข้างหน้านะครับผม อนาคตข้างหน้าก็จะมีคนมาอยู่สวนเยอะนะครับผม ก็อยู่สวนอยู่โคกนองนานะครับผม นี่ก็คล้ายๆโคกนองนานะครับผม มีการปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ผสมสารกันไปนะครับผม อนาคตข้างหน้าจะไม่มีใครอยู่ในหมู่บ้านนะครับผมก็จะอยู่ตามสวนหมด เพราะว่าสมัยนี้ติดโซลาร์เซลล์ได้นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ